ป้าก็เลยตัดสินใจแล้วว่าแบบนี้เนี่ยมันคงดีกว่า ถ้าหากว่าเราสองคนตายไปด้วยกัน แล้วทุกคน ก็จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกเลยยังไงล่ะ เรื่องมันจะได้จบสักทีหนึ่ง
ฟังผมนะป้า ลืมสิ่งที่ทำวันนี้ซะ แล้วอย่าคิดทำแบบนั้นอีก ผมสัญญา ว่าผมจะปกป้องปูนำไปตลอด ผมจะเป็นคนปกป้องเธอเอง ถ้าผมยังไม่ตายจะไม่มีใครทำอะไรเธอได้
คิดได้ยังไงไว้เมืองลา ลูกชายฉันปิยม มันอาจจะดูตลกแต่ว่าเขาก็ มาจากบ้านถากูลเหมือนกันนะ ถ้าเขาสัญญากับเธอ เขาจะทำตามสัญญาและก็ทำมันไปตลอดชีวิต ลาคาไม่มีทางหยุดเขาได้ และครั้งนี้เขาก็ ไม่มีทางหยุดการแต่งงานของปูนำได้เช่นกัน ครั้งนี้ปูนำจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตระกูลเรา ปูนำจะมาแต่งงานกับปริยม ปูนำจะเป็นภรรยาของปริยมถากูล จะเป็นลูกสะใภ้ของฉัน พวกเขารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้ว พวกเขาก็โตมาด้วยกัน แล้วก็พวกเขาก็เหมาะสมกันมาก ที่จะเป็นคู่ชีวิตกันได้ ฉันพูดมาจากประสบการณ์ของฉัน ฉันรู้ว่าสองคนจะรักกันได้แน่นอน
ไฟรักแดนเถื่อน เสาร์อาทิตย์ เวลา 1 ทุ่ม 50 นาที